ตอนที่ 60 ระฆังแรก เจ้าคิดว่าจะเข้าร่วมการทดสอบได้งั้นหรือ <laughs> มันน่าเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไง หลี่เหอผงกไปเล็กน้อย แต่ทันใดนั้นเขาก็หัวเราะออกมา หลี่จงฉือและเมิ่งเจียงฉานก็ส่ายหัวเช่นกัน คนที่ไม่มีคุณสมบัติลงทะเบียนจะเข้าร่วมการทดสอบได้ยังไง ฟางเจิ้งจือคงไม่รู้ว่าการทดสอบกฎแห่งเต๋านั้นจำเป็นที่จะต้องมีการลงทะเบียนก่อน วันๆเขาคงอาศัยอยู่แต่ในหมู่บ้านไม่ได้เห็นโลกกว้าง เฮ้ย ช่างไร้เดียงสา ไปกันเถอะ คงพอมีเวลาอยู่บ้าง พวกเราไปหารายได้กันสักหน่อย หลีชวงฉือเลิกให้ความสนใจกับฟางเจิ้งจือก่อนจะนำหลี่เหอและคนอื่นๆเดินไปยังจุดที่เต็มไปด้วยฝูงคนหารายได้ ฟางเจิ้งจือตาสว่างขึ้นทันที เขาหันไปมองทางต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบไปด้วยผู้คน ส่วนใหญ่มักจะเป็นเด็กวัยรุ่น พนันผู้ชนะการทดสอบด้านปัญญา ใครจะเป็นสามคนนั้น ถ้าทายถูก เงินจะเป็นของท่านแน่นอน เสียงตะโกนดังออกจากด้านในของฝูงคน สามอันดับแรกของการทดสอบด้านปัญญา มันต้องเป็นข้าอยู่แล้ว ฟางเจิ้งจือได้ยินเขารู้ในทันทีว่าโอกาสทำเงินของเขามาถึงแล้ว เขาพลาดโอกาสนี้ต้องรอถึง2 ปีข้างหน้า อีกด้านหนึ่ง หลี่ชวงฉือและคนอื่นๆที่พยายามแหวกเข้าไปในฝูงคน ไม่นานพวกเขาก็กลับออกมา เฮ้ย ทำไมราคาของเมิ่งอี้ชูถึงได้ต่ำขนาดนี้ หลี่ชวงฉือดูไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ ท่านลุงหลี่ ข้าได้ยินมาว่าเมิ่งอี้ชูได้เข้าถึงวิถีเต๋าแล้ว จริงๆแล้วเขาควรไปเข้าร่วมการทดสอบได้แล้ว แต่เขามาทำอะไรที่นี่ คงเพื่อเอาตำแหน่งผู้ชนะสองสมัย มันเป็นเรื่องปกติที่เรทเขาจะต่ำ เมิ่งเชียงฉานพูดออกมาด้วยความเข้าใจ ใช่แล้ว อย่างน้อยพวกเราก็ได้เงินแน่นอน หลี่ชวงฉือถอนหายใจก่อนจะเตรียมจะจากไป พวกเจ้าคิดจะแทงข้างเมิ่งอี้ชูจริงๆงั้นเหรอ พวกเจ้าได้เสียใจทีหลังแน่ <laughs> ฟางเจิ้งจือคิดว่าเขาควรจะเตือนคนพวกนี้เสียหน่อย อย่าบอกนะว่าพวกเจ้ามองไม่เห็นผู้ชนะที่หนึ่งของปีนี้ยืนอยู่ตรงหน้าของพวกเจ้าแล้วแท้ๆ ไม่แทงข้างเมิ่งอี้ชู อย่าบอกนะว่าให้พวกข้าแทงข้างเจ้า <laughs> เมื่อหลี่ชวงฉือได้ยินเขาก็เริ่มขำออกมาทันทีเพราะเขามั่นใจกับข้อมูลที่เขามีบนหัว ใช่ ข้าคิดว่าถ้าแทงข้างข้าพวกเจ้าจะชนะพนันแน่นอน ฟางเจิ้งจือตอบด้วยความมั่นใจ <laughs> เจ้าไม่แม้แต่จะสามารถเข้าร่วมการทดสอบได้ แต่จะให้พวกเราแทงข้างเจ้าเหรอ หลี่ชงจือหัวเราะออกมาอีกครั้ง เขาไม่ให้ความสนใจกับฟางเจิ้งจืออีก ก่อนจะเดินเข้าไปในฝูงชนอีกครั้ง ฟางเจิ้งจือก็เช่นกัน เขาเดินเบียดเข้าไปในฝูงคน แต่เขาไม่ได้ใช้เพียงแต่กำลังโง่ๆแบบหลี่ชงฉือ เขาใช้วิธีที่ฉลาดกว่านั้นโดยเดินเหยียบเท้าคนอื่น โอ๊ย ใครเหยียบเท้าข้าเนี่ย ไม่นานฟางเจิ้งจือก็มองเห็นหลี่ชวงฉือ เพราะตอนนี้ เข้าออกมายืนอยู่ด้านหน้าแล้ว หลี่ชวงจือที่กำลังเหนื่อยล้าจากการแหวกฝูงชนเข้ามา เพิ่งเห็นว่าฟางเจิ้งจือเดินไปที่โต๊ะพนันแล้วเขาแปลกใจเล็กน้อยว่าทำไมฟางเจิ้งจือมาถึงได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ แทงฟางเจิ้งจือ เมื่อฟางเจิ้งจือเดินไปถึงเขาก็รีบวาง20เหรียญเงินเพื่อแทงข้างตัวเองทันที เขาแทงข้างตัวเองจริงๆ เมื่อหลี่ชวงฉือได้ยิน เขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ นี่มันไม่โง่เง่าเกินไปหน่อยหรือ เขาไม่มีทางเข้าร่วมการทดสอบได้ หลี่เหอและคนอื่นๆที่กำลังแหวกฝูงคนเข้ามาก็ได้ยินเช่นกัน พลันตกตะลึงในทันที ทำไมเจ้านั่นถึงได้โง่เง่าขนาดนี้ มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก แล้วทำไมเขาถึงต้องยอมเสียเงินเพื่อแทงข้างตัวเองด้วย อย่าบอกนะ หรือว่าเขาหาวิธีเข้าร่วมการทดสอบได้แล้ว เมื่อเด็กรับใช้ที่กำลังก้มเก็บเงินอยู่นั้นได้ยินคำพูดของฟางเจิ้งจือเขาก็งงงวยเช่นกัน เกือบทุกคนเลือกแทงข้างเมิ่งอี้ชู เขาจึงถือแต่กระดาษที่มีชื่อเมิ่งอี้ชูเขียนไว้ ทั้งหมดที่ต้องทำก็แค่ใส่จำนวนเงินที่จะพนัน แต่อยู่ดีๆก็มีคนแทงฟางเจิ้งจือ ฟางเจิ้งจือมันเป็นใครกัน เด็กรับใช้ไม่ต้องการจะเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ แต่เมื่อได้เห็นเงิน20เหรียญตรงหน้า เขาก็หุบปากทันทีและรีบพลิกกระดาษ รายชื่อทันที แต่เขาก็พบว่าไม่มีแผ่นไหนที่เขียนชื่อฟางเจิ้งจือไว้เลย เจ้าแน่ใจหรือว่าฟางเจิ้งจือได้ลงทะเบียนเข้าร่วมการทดสอบแล้ว เด็กรับใช้เริ่มหงุดหงิดทันที โอ้ฟางเจิ้งจือได้ยินเขารู้ในทันทีว่าปัญหา ใหญ่ของเขาในตอนนี้คือเขายังไม่ได้ลงทะเบียน ข้าไม่แน่ใจ เจ้าบ้าหรือยังไงกัน เจ้าต้องเลือกแทงใครสักคนที่มีในรายชื่อ เมื่อเด็กรับใช้ได้ยินเขาหมดความอดทนทันที เขาไม่เห็นหรือว่า ข้าวุ่นวาย พอแล้วยังคิดมาสร้างปัญหาให้ข้าอีก ฟางเจิ้งจือนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างชอบการพนัน ในเมื่อเขานำเงินออกมาแล้ว เขาก็ไม่คิดจะเอามันกลับใส่กระเป๋าอีก ฟางเจิ้งจือ ทำไมเจ้าไม่แทงข้างเมิ่งอี้ชูตามพวกเราล่ะ หลี่ชงจือที่เดินมาถึงเขามองไปที่เหรียญเงินที่ถูกวางไว้บนโต๊ะและถอนหายใจออกมา งั้นข้าขอพนันว่าเมิ่งอี้ชูจะไม่ติด3อันดับแรกของการทดสอบด้านปัญญา เสียงของฟางเจิ้งจือไม่ได้ดังมาก แต่ก็ทำให้ผู้คนที่ยืนอยู่แถวๆนั้นได้ยิน พวกเขาเงียบลงแต่ไม่นานระเบิดเสียงหัวเราะออกมา <laughs> เขาพนันว่าเมืองอี้ชูจะไม่ติด3อันดับแรก ข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหม ทำไมคนที่เข้าถึงวิถีกฎแห่งเต๋าแล้วจะไม่ติด3อันดับแรกในการทดสอบกันล่ะ มันไม่มีทางเป็นไปได้ เขาคงมาเสียเงินให้พวกเราฟรีๆแล้วล่ะ ทุกคนที่ได้ยินต่างมองไปที่ฟางเจิ้งจือเหมือนพวกเขาเห็นตัวโง่งมตัวหนึ่งยืนอยู่ แม้แต่หลี่ชวงจือและคนอื่นๆก็มองไปที่เหรียญเงินไว้บนที่วางไว้อยู่บนโต๊ะพร้อมกับส่ายหัว ใครจะกล้าคิดว่าฟางเจิ้งจือที่โด่งดังเรื่องของความฉลาดในหมู่บ้านภูเขาทางใต้และทางเหนือ พอเข้าเมืองจะโง่งมขนาดนี้ ฟางเจิ้งจือเดินออกมาจากฝูงชนอย่าง มีความสุขในมือถือใบเสร็จรับเงินเขาไม่สนใจเสียงพูดคุยของคนอื่นๆ โง่ พวกนั้นต่างหากที่โง่งม ฟางเจิ้งจือไม่คิดว่าจะแพ้พนันแม้แต่น้อยจากข้อมูลที่เขามีคือเมิ่งอี้ชูนั้นให้ความเคารพต่อเหยียนซิ่วอยู่หลายส่วน นั่นหมายความว่าเหยียนซิ่วนั้นแข็งแกร่งกว่าเมิ่งอี้ชู ยิ่งไปกว่านั้นอายุของพวกเขายังพอๆกัน ถ้าเป็นไปตามปกติแล้วแล้วก็เหยียนซิ่วก็น่าจะเข้าร่วมการทดสอบเช่นกัน เขาเอา ไป1ตำแหน่ง ฆ่าอีก1ตำแหน่งอีก1คนนั้นง่ายมาก สิ่งที่เขาต้องทำแค่เขียนลอกคำตอบจากข้อสอบของเขาและโยนให้ใครสักคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆเขา <laughs> ไม่นาน10เหรียญเงินต้องกลายเป็น100ในแน่นอน มันช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดี กัง ในขณะที่ฟางเจิ้งจือกำลังคิดอย่างมีความสุขอยู่นั้น เสียงระฆังจากสำนักชิงเฟยก็ดังขึ้น เป็นสัญญาณแรกหมายความว่าการทดสอบจะเริ่มในไม่ช้า <laughs> ฟางเจิ้งจือไหนช่วยทำให้ข้าดูสิหน่อยที่ว่าเจ้าเข้าร่วมการทดสอบได้ยังไง เมื่อได้ยินเสียงระฆังหลีเหอหันไปมองฟางเจิ้งจือและหัวเราะเยาะทันที โอ้ งั้นคอยดูให้ดีแล้วกัน ฟางเจิ้งจือยิ้มก่อนจะเดินเข้าไปในสำนักชิงเฟย หลี่เหอและคนอื่นๆมองกันไปมาก่อนจะเดินตามฟางเจิ้งจือเข้าไป ไม่นานก็ถึงคิวของฟางเจิ้งจือ บัตร ทดสอบทหารที่ยืนคุ้มกันสำนักอยู่ตะโกนออกมาโดยไม่คิดจะสนใจฟางเจิ้งจือ หลี่เหอและคนอื่นๆที่ยืนอยู่ข้างหลังเตรียมหัวเราะออกมาทันที จากนั้นรอยยิ้มของพวกเขาก็แข็งค้างในทันที เพราะฟางเจิ้งจือหยิบบัตรออกมาอย่างรวดเร็วและส่งให้กับทหารที่ยืนอยู่ ทหารตรวจบัตรอย่างละเอียดไม่นานก่อนจะโยนมันใส่ลงในกล่องไม้ เข้าไปได้ ฟางเจิ้งจือยิ้มขอบคุณด้วยความจริงใจก่อนจะเดินเข้าไป เมื่อหลี่เหอและคนอื่นๆได้เห็นดวงตาของพวกเขาก็เบิกกว้าง พวกเขาทำใจเชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ได้ เข้าร่วมการทดสอบได้ ตอนที่ 61 ช่างน่าขัน หลี่เหอคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆนานาที่ฟางเจิ้งจือจะแอบเข้าร่วมการทดสอบ บางทีเขาอาจจะแอบอยู่ข้างหลังใครบางคนและรีบเข้าไปใน การทดสอบ ในตอนที่ทหารไม่เห็น หลี่เหอจึงคอยตามติดฟางเจิ้งจือไม่ให้ห่างสายตาเพื่อที่จะจับผิดเขา แต่เขาไม่คิดเลยว่าฟางเจิ้งจือจะเดินเข้าไปโดยแสดงบัตรทดสอบแบบคนทั่วไป มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไงกัน เขามีบัตรทดสอบของตัวเองได้ยังไง ท่านทหาร ข้ามีเรื่องจะรายงาน เขาชื่อฟางเจิ้งจือ บัตรทดสอบของเขาเป็นของปลอม หลี่เหอรู้ดีว่าฟางเจิ้งจือไม่มีทางมีบัตรทดสอบที่เป็นของตัวเองอย่างแน่นอน เขาคิดว่าฟางเจิ้งจือต้องไปขโมยใครมา หลี่เหอจึงบอกทหารเพื่อให้พวกเขาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ของปลอม นั่นเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การขโมยบัตรทดสอบผู้อื่นเป็นเรื่องที่พวกทหารไม่เคยได้ยินมาก่อน มีคนปลอมบัตรทดสอบ เมื่อนักปราชญ์ที่ยืน เรียงรายกันอยู่ที่หน้าประตูได้ยินเช่นนั้น พวกเขาต่างเต็มไปด้วยความสงสัย หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มองไปที่ฟางเจิ้งจือที่ยืนอยู่ที่ประตู อะไรกัน เจ้าโง่ที่พนันว่าเมิ่งอี้ชูจะไม่ติดสามอันดับแรกของการทดสอบด้านปัญญานี่ เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมข้าถึงคุ้นใบหน้านั้นเหลือเกิน นักปราชญ์ผู้หนึ่งพูดออกมาเบาๆ ข้าก็เหมือนกัน มือหรือว่าจะเป็นเจ้าโรคจิตนั่น นักปราชญ์จำนวนเท่าหยิบมือ นึกถึงฟางเจิ้งจือในทันทีแล้วเริ่มพูดถึงเรื่องนั้นกันอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเจ้าโรคจิตนั่นจะชื่อฟางเจิ้งจือ เขาพนันว่าเมิ่งวี่ชูจะไม่ติดสามอันดับแรก ของการทดสอบด้านปัญญา ด้วยสมองที่เล็กกระจ้อยร่อยของเจ้านั้น ยังกล้าจะมาร่วมในการทดสอบงั้นหรือ ข้าคิด ข้าคงจะไม่ได้เห็นแค่คนสอบตกละมั้ง <laughs> พวกนักปราชญ์ต่างเริ่มพูดถึงฟางเจิ้งจือกันมากขึ้น แต่ว่าทหารที่ตรวจสอบบัตรกลับแสดงสีหน้าที่เย็นชาต่อหลี่เหอ งี่เง่า ทำไมเจ้าถึงต้องสร้างความวุ่นวาย ในเมื่อมันไม่ได้เป็นปัญหา ทหารยามจ้องไปที่พวกนักปราชญ์แล้วชูดาบเล็ก เปล่งประกายประจำตัวของทหารขึ้นเพื่อบอกให้พวกนักปราชญ์เงียบลง ท่านทหาร เขาชื่อฟางเจิ้งจือ บัตรนั่นไม่ใช่เป็นของเขา หลี่เหอไม่เข้าใจ แต่เขามั่นใจว่าบัตรทดสอบนั้นต้องเป็นของปลอม ลองเช็คให้ละเอียดอีกที แต่ทหารไม่สนใจในคำพูดของหลี่เหอ อีกแล้วเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาจึง เทกล่องที่เต็มไปด้วยบัตร ทดสอบออกมาแล้วหยิบบัตรของฟางเจิ้งจือขึ้นมา ฟางเจิ้งจือ นี่มันเรื่องอะไรกันมันเป็นไปได้ยังไงหลี่เหอไม่อยากจะเชื่อในสายตาของตัวเองที่ได้เห็นคำว่าฟางเจิ้งจืออยู่บนบัตรทดสอบในขณะเดียวกันฟางเจิ้งจือที่ยืนอยู่ตรงประตูทางเข้าก็ ยิ้มออกมาด้วยใบหน้าที่ยินดีหลี่เหอเจ้าช่างกล้าดีเสียจริงเจ้ากล้ามากถึงได้ทำเรื่องแบบนี้กับทหารเอาละเจ้าชนะข้ายอมเสียพนัน3 เหรียญนี้ข้ายกให้เจ้า เมื่อฟางเจิ้งจือ พูดจบเขาก็หยิบเหรียญออกมา3 เหรียญแล้วโยนมันให้กับหลี่เหอสีหน้าของหลี่เหอซีดเซียวอย่างชัดเจนนี่มันหมายความว่ายังไงกัน ตั้งแต่ตอนไหนที่เขาพนันไว้กับฟางเจิ้งจือนี่ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิด ข้าได้3 เหรียญหลี่เหอเอื้อมมือทั้งสองออกไปด้วยสัญชาตญาณแต่เขากลับไม่มีเรี่ยวแรงในการเคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อยเมื่อ เงยหน้ากลับมาที่ทหารยามเขาผงกไปเล็กน้อยเพราะเขาพบกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธเขาถูกมองด้วยสายตาที่โกรธเกรี้ยวทหารหยิบดาบเล็ก เหล็กออกมาเขาโกรธมากจริงๆเขาคือทหารผู้พิทักษ์ประตูที่ยิ่งใหญ่แต่เขาถูกเด็กที่ไหนไม่รู้มาหยามเกียรติพนัน3 เหรียญเงินความภาคภูมิใจของทหารที่ยิ่งใหญ่มีค่าเพียง3 เหรียญเงินช่างกล้ายิ่งนัก จะยอมตายหรือไปซะ โทนเสียงของทหารเปลี่ยนเป็นความเย็นชาในทุกคำพูดให้ความรู้สึกเหมือนการระเบิดของน้ำแข็ง ท่านทหารผู้ยิ่งใหญ่ข้าผิดไปแล้วข้าไม่ได้ตั้งใจจะกระทำเช่นนี้ข้าไปจากที่นี่ไม่ได้ข้ามาเพื่อเข้าร่วมการทดสอบกฎแห่งเต๋าข้ามีบัตรทดสอบหลี่เหอตัวสั่นกลัวแต่ก็ทำได้แค่ก้มหัวขอร้องท่านทหารในตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังฟางเจิ้งจือที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแต่ตอนนี้เขากลัวว่าจะไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบมากกว่าจึงรีบหยิบบัตรทดสอบของตนเองออกมาแล้วส่งให้กับทหาร ไปจากที่นี่ซะ เจ้าคนไทย ข้าไม่อยากมาเสียเวลากับคนอย่างเจ้า หลังจากที่ยามพูดจบด้วยน้ำเสียงตะคอกเขาก็ฉีกบัตรทดสอบของหลี่เหอทิ้งแต่ความโกรธของเขาที่มีต่อหลี่เหอไม่ได้ลดลงเลยหลี่เหอข้าไม่สามารถช่วยเจ้าได้อีกแล้วมันสายไปเสียแล้ว ฟางเจิ้งจือหัวเราะออกมาอีกครั้งก่อนที่จะเก็บ3 เหรียญเงินขึ้นมาแล้วเดินเข้าไปในสำนักชิงเฟยหลี่เหอยืนตัวสั่นอยู่กับสายลมตามลำพังเขาถูกปล่อยเอาไว้อย่างนั้นราวกับว่าไม่มีตัวตนหลี่เหอ เดินไปยังแถวตรงตรวจบัตรแถวอื่น เมิ่งเชียงฉานและคนอื่นๆทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่เดินตามหลี่เหอออกมา หลี่ชวงฉือผ่านการทดสอบแล้วจึงเดินออกไปที่อื่น ในขณะเดียวกันฟางเจิ้งจือกำลังวุ่นวายเลยทีเดียว เพราะเขาต้องหาทางให้พนันชนะ100เหรียญเงินให้ได้ เขาได้แต่มองหาเหยียนซิวไปทั่ว เขาต้องพูดกับเหยียนซิวเพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะได้ขึ้นเป็น3อันดับแรก แต่โชคร้ายหลังจากค้นหาจนทั่วเขาก็ไม่เจอเหยียนซิวเลย นี่มันยังไงกันแน่ เขาไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบงั้นหรือ หรือว่า อย่าบอกนะว่าเขาไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบ เมื่อฟางเจิ้งจือคิดเช่นนี้ก็เหงื่อตกทันที เจ้าโรคจิต ฮ่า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 ข้าต้องมาเจอเจ้าที่นี่จริง นี่ตายจริง หลังจากเสียงหัวเราะเมิ่งวี่ชูสวมชุดผ้าไหมสีเหลืองปรากฏตัวต่อหน้าฟางเจิ้งจือในทันทีสถานการณ์ตรงหน้าดูตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆราวกับจะระเบิดออก นักปราชญ์ที่นั่งรอการทดสอบต่างเริ่มกังวล อย่าบอก นะว่าคิดจะสู้กันตรงนี้ ที่นี่คือสำนักชิงเฟย สถานที่ทดสอบกฎแห่งเต๋าช่างกล้ากันเสียจริงที่จะสร้างความวุ่นวายขึ้นมาที่นี่ เมื่อเขาคว้าดาบออกมาไว้ในมือ มันปล่อยกลิ่นอายแห่งความเยือกเย็นออกมา ฝูงชนเริ่มแตกตื่นและสับสน อย่าบอกนะว่าพวกเขาจะสู้กันแล้ว ไม่กลัวที่จะถูกถอดสิทธิ์การทดสอบเลยงั้นหรือ พวกเขาต่างปิดปากและนั่งลง ไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นเมิ่งวี่ชูแล้วคงต่างออกไป ข้อแรกเลย เพราะว่าเขาเป็นศิษย์จากสำนักชิงเฟย และที่นี่ยังเป็นบ้านเกิดของเขา ข้อ 2 เมิ่งวี่ชูไม่ได้เกรงกลัวที่จะถูกถอดสิทธิ์การเข้าร่วมการทดสอบ เพราะเขามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าทดสอบโดยตรง เมิ่งวี่ชู ทันทีที่ฟางเจิ้งจือได้ยินชื่อนั้น เขาก็เข้าใจได้ในทันทีว่านี่คือเมิ่งวี่ชูเป็นแน่ เขาตะโกนออกไปด้วยท่าทีรังเกียจ รอข้าพบกับเหยียนซิวก่อนเถอะ เจ้าไม่เป็นสุขแน่ ฟางเจิ้งจือให้ความสำคัญกับเงินตรงหน้ามาก การต่อสู้ไร้ความหมายเช่นนี้เป็นสิ่งที่เขาเกลียดนัก เหยียนซิว เมิ่งวี่ชูรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อย เจ้ารู้จักกับเหยียนซิวด้วยงั้นหรือ เมิ่งวี่ชูเกิดความลังเลขึ้น เพราะเขาได้ยินเรื่องระหว่างเหยียนซิวกับฟางเจิ้งจือที่ภัตตาคาร นั้นแปลว่าพวกเขารู้จักกัน ถ้าพวกมันรู้จักกันจริงๆ เขาจะทำยังไงดี ยอมแพ้ เมิ่งวี่ชูแสดงท่าทีท่าทางไม่พอใจ เมื่อเขาคิดว่าจะต้องอับอายแค่ไหนต่อหน้าผู้คนที่พนันว่าเขาได้3อันดับแรกทั้งยังต้องเสียเหรียญเงินนับร้อยให้กับเจ้านี่อีก การที่ฟางเจิ้งจือปรากฏตัวที่นี่หมายความว่าเขาอยู่ที่นี่เพื่อเข้าร่วมในการทดสอบกฎแห่งเต๋า เมิ่งวี่ชูไม่คิดจะอยู่เฉยแน่นอน ถ้าเขาไม่สามารถรับมือกับฟางเจิ้งจือในการสอบด้านปัญญาได้ แต่ถ้าเป็นการทดสอบต่อสู้แล้วก็ ถึงตอนนั้นข้าจะทำให้เจ้าปางตายทีเดียวเจ้าโง่ หรือแม้แต่ฆ่าเจ้าด้วยพื้นฐานทางสังคมและความสามารถแห่งเต๋าข้าก็ทำได้ การที่ฝ่ายตรงข้ามตายระหว่างการทดสอบเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ ในระหว่างที่กำลังคิดเมิ่งวี่ชูก็แสยะยิ้มออกมาในทันที มองไปที่ฟางเจิ้งจือราวกับว่าเขาเป็นลูกไก่ในกำมือ เมิ่งวี่ชูเก็บดาบเข้าไปในปลอกดาบของเขา เจ้ากำลังตามหาเหยียนซิวงั้นหรือ ข้าพูดถูกต้องหรือไม่ ทว่าเหยียนซิวไม่ได้เข้าร่วมในการทดสอบด้านปัญญา เมิ่งวี่ชูได้แสดงท่าทีราวกับว่าเป็นลูกชนชั้นสูงออกมา ตอนที่ 62 นั่งข้างๆ เหยียนซิวไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบด้านปัญญา ฟางเจิ้งจือผงักไปเล็กน้อยก่อนหน้านี้เขาเหมือนอยู่ในโลกแห่งความฝัน แต่ที่จริงแล้วแผนการของเขานั้นมีข้อผิดพลาด หรือ10เหรียญเงินของเขาจะบินหนีไปแล้ว ไม่ มันเป็นเงินที่มาจากหยาดเหงื่อและแรงกายของข้า ฟางเจิ้งจือผิดหวังถ้าไม่มีเหยียนซิวอยู่ เขาต้องคัดลอกกระดาษคำตอบให้อีก2คน ซึ่งมันยุ่งยากเกินไป ไม่เพียงแต่ต้องโยนกระดาษคำตอบให้อีก2คน แต่คำตอบที่เขียนนั้นทั้งหมดต้องไม่เหมือนกันอีกด้วย และต้องมั่นใจว่าทั้งสองคนที่ได้รับไปนั้นจะติดอันดับ1ใน3เฮ้ย มันจบแล้ว เมิ่งวี่ชูเตรียมจะจากไป แต่เมื่อเขาเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของฟางเจิ้งจือและคำพูดของเขาก่อนหน้านี้ ความคิดบางอย่างก็ผุดขึ้นมาทันที ดูเหมือนว่าเจ้าจะคิดจะตามหาเหยียนซิวเพื่อลอกข้อสอบ เมิ่งวี่ชูไม่เชื่อว่าฟางเจิ้งจือนั้นสามารถผ่านการทดสอบกฎแห่งเต๋าด้านปัญญาได้ ดังนั้นเขาจึงได้ตามหาเหยียนซิวเพื่อที่จะนั่งข้างๆและลอกเขา น้องชาย ในเมื่อเราได้พบกัน ทำไมเราไม่น่านั่งข้างๆกันล่ะ เมิ่งวี่ชูหัวเราะอย่างเยือกเย็นภายในใจก่อนจะถามออกไป นั่งด้วยกันเหรอ เมื่อฟางเจิ้งจือที่สติล่องลอยไปแล้วได้ยินที่เมิ่งวี่ชูพูดดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันที เหมือนสติของเขากลับเข้าร่างอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนว่าเงินที่บินหนีของเขาไปแล้วบินกลับมาอีกครั้ง มันไม่ได้กลับมาเท่าเดิมแต่ยังหอบเงินจำนวนมากกลับมาอีกด้วย ได้ งั้นพวกเรานั่งด้วยกัน ฟางเจิ้งจือหัวเราะออกมาทันทีตอบตกลงด้วยความยินดี เมื่อฟางเจิ้งจือตอบตกลงเมิ่งวี่ชูยินดีทันที นั่นหมายความว่าเขาคาดเดาเรื่องราวทั้งหมดได้ถูกต้องฟางเจิ้งจือก็เป็นแค่ลูกไก่ในกำมือของเขา งั้นพวกเรา พี่เมิ่งอยากนั่งข้างๆข้า ท่านต้องการจะบอกว่าเรามาแลกเปลี่ยนคำตอบกันไหม ฟางเจิ้งจือไม่รอให้เมิ่งวี่ชูพูดออกมา <laughs> ถูกต้อง ข้าต้องการจะแลกเปลี่ยนกระดาษคำตอบกับเจ้า เมิ่งวี่ชูไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกหัวเราะออกมาอย่างยินดี หลังจากนั้นเมิ่งวี่ชูและฟางเจิ้งจือเดินเคียงข้างกันพร้อมกับหัวเราะออกมา เมื่อนักปราชญ์คนอื่นๆได้เห็นบนใบหน้าของพวกเขาก็ปรากฏความตกใจออกมา พวกเขาตัวแข็งทื่อไปทันที เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เมื่อกี้เขาแทบจะฆ่ากันตาย แต่ตอนนี้ชั่วพริบตาทั้งคู่ก็ตกลงที่จะนั่งข้างกัน มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเกินไปแล้ว ผู้คนต่างนิ่งตะลึงแต่ทั้งสองคนกลับหัวเราะอย่างมีความสุข ให้ข้าแนะนำตัว ข้าคือเมิ่งวี่ชู ฟางเจิ้งจือ <laughs> ไม่นานทุกคนก็เข้าไปยังห้องสอบผู้คุ้มกันสอบชุดสวมชุดดำเดินกันขวักไขว่และคนหนึ่งในกลุ่มพวกเขาก็เริ่มอ่านกฎของการทดสอบออกมา มันเป็นกฎทั่วๆไป เช่นห้ามพูดคุยกัน ห้ามเดินไปรอบๆโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ใครที่ถูกจับได้ว่าโกงจะถูกไล่ออกจากห้องสอบทันที เมื่อเมิ่งวี่ชูและฟางเจิ้งจือได้ยินทั้งสองต่างมองหน้ากันและให้ความมั่นใจราวกับเขากำลังจะพูดว่าอย่ากังวล ข้าจะส่งกระดาษคำตอบให้เจ้าแน่นอน รอบแรกในการทดสอบด้านปัญญาใช้เวลา2 ชั่วโมง หลังจากกฎของการทดสอบถูกอธิบายจนหมดสัญญาณเริ่มการทดสอบก็ดังขึ้น หลังจากนั้นกระดาษคำตอบก็ถูกแจกโดยผู้คุมสอบที่ทีละคนทีละคนในการทดสอบด้านปัญญานั้นเป็นการทดสอบความเข้าใจเกี่ยวกับกฎแห่งเต๋าหรือพูดง่ายๆเป็นการทดสอบพื้นฐานของผู้เข้าทดสอบนั่นเองฟางเจิ้งจือรับกระดาษข้อสอบจากผู้คุม เขาเห็นกระดาษที่อัดแน่นไปด้วยคำถาม การตอบคำถามที่เยอะขนาดนี้ภายในเวลา2 ชั่วโมง มันดูยากที่จะเป็นไปได้ เช่นคำถามแรก อะไรคือสิ่งมีชีวิตอันทรงปัญญา4 ชนิด มันเป็นย่อหน้าหนึ่งในบทความรู้ด้านพิธีกรรม จุดกำเนิด การพัฒนาและเจตจำนง ซึ่งทำให้ฟางเจิ้งจือสามารถประเมินความยากง่ายของการทดสอบ นี้ได้ มันไม่ได้ยากเกินไป เพราะใครที่คุ้นเคยกับกฎแห่งเต๋าเป็นอย่างดีสามารถตอบคำถามนี้ได้ แต่ก็ไม่ง่ายจนเกินไป เพราะคำถามนั้นไม่ชัดเจน เช่นสี่สิ่งมีชีวิตอันทรงปัญญาถูกกล่าวถึงในหนังสือหลายๆเล่ม มีชื่อเรียกว่ารูปลักษณ์ ต่างๆ ต่างกันไปบ้าง ถ้าใครอยากจะตอบให้ถูกต้องแล้วก็สิ่งที่พวกเขาต้องการคือเวลา2 ชั่วโมง เห็นอยู่ว่ามันไม่เพียงพอ พวกมันประกอบไปด้วยกิเลน หงส์อมตะ เต่า และมังกร เมื่อมังกรคุ้นเคยกับมนุษย์ หมู่มัจฉาจะไม่หลบหลีกมนุษย์อีกต่อไป เมื่อหงส์อมตะคุ้นเคยกับมนุษย์ หมู่มวลนกจะไม่บินหนีด้วยความหวาดกลัวอีกต่อไป เมื่อกิเลนคุ้นเคยกับมนุษย์ ฝูงแกะจะไม่วิ่งหนีอีกต่อไป และเมื่อเต่าคุ้นเคยกับมนุษย์จะไม่เข้าใจผิดอีกต่อไป ฟางเจิ้งจือคิดอย่างไม่หยุดยั้งเริ่มตอบคำถามแรกและตอบคำถามที่สองต่อไป เมิ่งวี่ชูที่นั่งข้างๆเห็นฟางเจิ้งจือเริ่มเขียน เมิ่งวี่ชูผงกไปเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะอย่างเยือกเย็นขึ้นมาในใจ ทำไมเขาถึงเขียนคำตอบได้ไวขนาดนี้ แม้แต่เขาเองยังตอบคำถามนี้ได้ยังต้องใช้เวลาคิดวิเคราะห์คำถามนั่นค่อยๆเขียนคำตอบลงกระดาษอย่างรอบคอบ น้อยคนที่จะเขียนคำตอบกระดาษ อย่างมั่นใจแบบฟางเจิ้งจือ เมิ่งวี่ชูเริ่มใจเย็นลงก่อนจะค่อยๆเขียนคำตอบลงไป ไม่นานทั้งห้องสอบก็เงียบลง เมื่อผู้คนเข้าสอบได้รับข้อสอบแล้ว สิ่งแรกที่พวกเขาทำคือวิเคราะห์คำถามและคาดเดาทิศทางของคำตอบ คนแบบฟางเจิ้งจือนั้นจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายาก ในความเป็นจริงฟางเจิ้งจือไม่ควรจะถูกตำหนิ เพราะในโลกนี้ผู้คนรู้จักหนังสือเพียงเล่มเดียว หนังสือกฎแห่งเต๋า แต่ฟางเจิ้งจือนั้นได้แบ่งกฎแห่งเต๋าออกตามความเข้าใจของเขาออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ เขาแบ่งออกเป็น4ประเภท ตำรากงจือ มนุษยศาสตร์ ความเชื่อ ศาสนา การฝึกฝน ซึ่งสามารถแบ่งเป็นหมวดหมู่ย่อยๆได้อีกมากมาย ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาคิดหาคำตอบอย่างมากมาย แค่มองคำถามเพียงรอบเดียว เขาก็สามารถรู้ได้ว่าคำถามนั้นมาจากหนังเนื้อหาไหน ไม่ถึง1ชั่วโมงเขาก็หยุดเขียนและวางพู่กันลง ทุกอย่างนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นราวกับสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆ มองไปที่กระดาษข้อสอบที่เขียนเสร็จแล้วด้วยความพอใจเขาให้คะแนนเต็ม100การสอบยังเริ่มขึ้นได้ไม่ถึง1ชั่วโมง เนื่องจากการทดสอบนี้มีกฎที่ยุ่งยากเล็กน้อยคือไม่สามารถออกจากห้องสอบได้ก่อนเวลากำหนด เพื่อ ป้องกันการสอบรั่วไหล ฟางเจิ้งจือจ้องมองไปยังเมิ่งวี่ชูท่าทางของเขาราวกับจะพูดว่ามาแลกเปลี่ยนกระดาษคำตอบกันเถอะ ข้าเขียนเสร็จแล้ว